ด่วนอดีตนายกญี่ปุ่นชินโซอาเบะถูกยิงเสียชีวิต
大家聡さん、素晴らしいパワーじゃありませんか。日本を守り抜いていくのは私たち自身なんですよ。私たちの努力がなければ国を守ることができません。
เกิดอะไรขึ้นหลังสำนักข่าว NHK ของญี่ปุ่นรายงานว่าเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมเกิดเหตุคนร้ายซึ่งเป็นชายลอบยิงอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะระหว่างกำลังขึ้นเวทีปราศัยที่เมืองนาราทางตะวันตกของประเทศเมื่อช่วงเวลาประมาณ 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งในขณะนี้นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่านายชินโซอาเบะเป็นใครมาจากไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับผม นายชินโซอาเบะเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้ชื่อว่าดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของทางญี่ปุ่นเลยนะครับปัจจุบันอายุ 67 ปีพื้นเพเติบโตจากเมืองโตเกียวโดยชินโซอาเบะประวัติในอดีตนะครับผมเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น 2 ช่วงเวลาโดยช่วงแรกเป็นผู้นำญี่ปุ่นในช่วง 26 กันยายน 2006 ถึง 26 กันยายน 2007 นะครับและในช่วงที่ 2 เป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นช่วง 26 ธันวาคม 2012 ถึง 16 กันยายน 2020 ย้อนกลับไปนะครับผมเมื่อราวๆ 2 ปีที่แล้วนายชินโซอาเบะตอนที่อายุ 65 ปีเปิดเผยว่ามีอาการลำไส้อักเสบที่เรื้อรังมาหลายปีทรุดตัวลงครับเป็นเหตุผลนะครับผมที่ทำให้เขาประกาศก้าวลงจากเก้าอี้ผู้นำณเวลานั้นเพราะไม่ต้องการให้อาการป่วยส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในการบริหารประเทศนั่นเองครับและกล่าวขอโทษชาวญี่ปุ่นที่ไม่สามารถทำหน้าที่จนครบวาระได้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามทางทีมงานเว็บไซต์ jarm.com ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ
すごいですよね。政治家っていうのは高森さん見て分かるように体力も必要なんです。体力もある。そして何よりも地域を愛する、郷土を愛する、このことがあります。しかしこの選挙、なかなか厳しい戦いであります。小林さんが相手候補に劣っているのは知名度だけなんです。
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ